โลสุกายกับผม TX Bon Ball นะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรนี่ไหมเอ่ย แต่แน่ถ้าใครดูไลฟ์ผมเมื่อคืนก็จะรู้นะฮะว่าไอ้เจ้า FGS เรือเยอรมัน แล้วก็จะเป็นเจ้า Bismarck นะครับ เจ้านี่เข้ามาในเกม Modern Warship แล้วในกิจกรรมน้ำแข็งที่กัดกินโลหะนะครับสำหรับเจ้านี่เนี่ยก็คือกิจกรรมชุดฉลองคริสต์มาสและการใช้คำนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมของชุดเหล็กกล้าที่ผุพังเจ้า FGS Bismarck แต่ได้รับการพัฒนาให้สามารถกลับมาสู้ในสมัยใหม่ได้ โดยมีความพิเศษในตัวเรือของมัน ถ้าสมมุติว่าเราทำกิจกรรมได้แล้วเนี่ย เราจะใช้ไปถึงเลเวลลด 90% เนี่ย จะใช้แต้ม 60,000 มันเหมือนกิจกรรมก่อนๆหน้านี้นะครับ และก็มันยังลดเหลือราคา 1,500 ด้วยนะ 1,500 บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าใครชอบเจ้า Bismarck หรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ Bismarck เนี่ย ก็แนะนำให้เก็บเงินซื้อได้เลย เพราะว่ากิจกรรมนี้จะอยู่อีกกับเราอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะฮะ ก็คือ 13 วันที่เหลือนั่นเอง โอเค เรามาพูดถึง status คร่าวๆของมันก่อนไปพร้อมกันเลยนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ดำเนินการคุยไปพร้อมกันรายละเอียดอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับ มาเริ่มกันแบบรายละเอียดแบบคร่าวๆ ก็คือ FGS Bismarck H41V เจ้านี่ให้คำอธิบายว่าเป็นเรือแพ็กเกจการปรับปรุงให้ทันสมัยสำหรับเรือประจันบาน Bismarck ในตำนานซึ่งเป็นการผสมผสานคุณสมบัติที่โดดเด่นจากอดีตถึงปัจจุบัน และอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำและขีปนาวุธ ซึ่งอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำไหนวะ ก็คือปืนระเบิดนั่นเองนะฮะ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ครอบคลุมพร้อมกับลำกล้องหลักและลำกล้องรองที่ได้รับการปรับปรุงแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดได้รับการบูรณาการให้เข้ากับตัวเรือและได้รับการปรับปรุงอย่างไร้รอยต่อ โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของเรือในแบบใหม่นั่นเอง สำหรับ status เจ้า Bismarck เนี่ยก็จะอยู่เลย ตัวเรือเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งที่ 539,500 เปรียบเทียบกับจะวิ่งเท่ากับแมสซากับ missouri เลยนะครับสำหรับเจ้า FGS Bismarck จริงๆแล้วผมมองว่ามันวิ่งเร็วกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วมันวิ่งพอๆกับ missouri แล้วก็แมสซาชูเซตส์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประจันบานลำนี้ก็คือวิ่งเหมือน missouri คิดว่าวิ่งเหมือน missouri อ่ะนะแล้วความคล่องแคล่วอยู่ที่ 9.8 เรดาร์อยู่ที่ 8 แต่โซน่าสั้นมาก 1.6 คือห่วยแตกตรงโซน่านะครับ เพราะว่าระบบป้องกันน้ำมันเนี่ยธรรมดามาก แล้วก็ตอนนี้เรือดำน้ำทำงานได้แบบดีมากแบบ 100% ใครเล่นเรือดำน้ำตอนนี้โคตรชอบเลยทีเดียว โอเค ผมมาจะรีวิวต่อเลยเรื่องอาวุธของมัน ปืน 4 กระบอกนะครับ หน้าหลังเลยรวมกัน หน้าหลังรวมกัน burst ละ 12,350 นะฮะ 12,350 เนี่ยสามารถติด critical ได้หรือเปล่าผมยังไม่ฟันธงแต่ผมคิดว่าน่าจะติด critical แน่นะครับ ยิงทั้งหมดเนี่ยป้อมละ 2 burst ซึ่งจะรวมได้ประมาณเกือบ 25,000 เลยนะครับ ต่อป้อมมีทั้งหมด 4 ป้อม จะทำ damage ได้ 98,800 โดยไม่ติด critical การ reload ของมันแค่ 10.22 วิ ความเร็ว 777 นอตนะฮะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงความเร็วของกระสุนนั่นเอง เมื่อไปเปรียบเทียบกับ yamato ปืนใหญ่ 460 มม ที่ความเร็ว 386 ทำให้บิสมาร์คความเร็วกระสุนเนี่ยดูดีมาก แล้วก็เวลาโหลดก็สั้นลงประมาณเกือบ 4 วิเลยด้วยกัน เปรียบเทียบกับ อีสคอฟถือว่าใกล้เคียงกันในเรื่องความเร็วนะฮะ แต่เวลาบรรจุอีสคอฟดูดีกว่า ยังไม่จบครับ เปรียบเทียบกับ missouri ดอยไปเลยนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเรือแบบใหม่เท่านั้นที่มีความเร็วเยี่ยม ก็เอาเป็นว่ามันอยู่ในระดับความเร็วที่สูงแล้วกันใช้คำนี้นะฮะ ถือว่าสูงมากสำหรับปืนใหญ่ SKC 34V 380 มม ต่อมาเป็นปืนรอง SKC 28V 150 มม เจ้านี่ยิงลูกละ 2,080 ยิงทั้งหมด 4 ลูกนะฮะ ประมาณ 8,320 ไม่นับ critical นะครับ ความเร็วตก 180 ถือว่าสูงนะฮะ ยิงได้เนี่ย แล้วก็ reload เร็วด้วยอยู่ที่ 5.60 วิ ปืนใหญ่ 2 กระบอกนี้คือ the best ในเรือของเขาเลย ใครชอบก็จัดไปแค่ปืนก็ 10 ป้อมแล้วฮะ นะสำหรับบิสมาร์ก ต่อมาเป็นปืนระเบิดติดได้ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าติดได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน ด้านหน้าติดได้นะครับ หลังปืนใหญ่นะฮะ เป็นปืนระเบิด แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เป็นเฮลิคอปเตอร์ใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ autogun เป็น Oerlikon KBA นะครับ เจ้านี่ยิงได้ 585 damage ยิงได้ทั้งหมด 6 นัดต่อครั้งนะฮะ ประมาณ 3,510 นะฮะ ซึ่งมันจะยิงได้ขนาดไหนยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่ง AA เปลี่ยนได้ครับ 2 ป้อมด้านข้าง แล้วก็ 2 ป้อมด้านข้างนะฮะ แล้วก็จะเป็น MLG 27 27 มม นะฮะ แล้วนี่จะเป็น Air Defense ยิงลูกละ 300 ยิงลูกละ 36.4 นะฮะ ยิงได้ทั้งหมด 50 นัดนะครับ จะทำ damage ได้ทั้งหมด 1820 นะครับ ความเร็วสูงนะครับ 874 ทำให้เครื่องบินเนี่ยอาจจะโดนสอยได้ง่ายๆเลย ระบบ AA ของเขาน่าจะดีจัดนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงว่า AA มันเป็นยังไงนะครับ คือการรีวิว Bismarck ครั้งนี้ผมยังไม่เจาะลึกของรายละเอียดละกันว่าอันไหนดีมากอันไหนดีน้อย ผมจะบอกแค่รายละเอียดคร่าวๆของมันก่อน เพราะว่าหลังจากการทดสอบเล่นแล้วเนี่ย มันอาจจะมีการปรับ nerf ในอนาคตหรือเปล่าต้องรอติดตามนะครับ ส่วนวันนี้เราไปเล่นให้ดูก่อนว่าเราเล่นกับคนดูแล้วก็เล่นกับผู้เล่นอื่นแล้วมันเป็นยังไงบ้างสำหรับ FGS Bismarck H41V ไปกันฮะ อีกแล้วครับ ไม่มี CV อีกแล้ว แต่มันมี CV เอาเข้าไป ไม่เป็นไรเลเวลมันน้อย เราน่าจะสู้ได้อยู่ ชนเพื่อ ชนฉันเพื่อ สวัสดีครับวัยรุ่น โอ้โหมันเอานิวเคลียร์มาเล่นเราเลยเว้ย สุดโหดมาก แล้วมันหายไปไหนหมด ไปไหนกันหมดแล้ว มีเรือดำน้ำผมสู้ได้ไหมเนี่ย มันอยู่กันเต็มเลย สวัสดีครับ ไม่ต้องตื่นเต้นเรามาอย่างเป็นมิตร เรามาอย่างเป็นมิตรโอ้โหแล้วกดเด็กมันมาก นี่สินะที่เขาเรียกว่ากดเด็ก กดเด็กมันมากจริงๆฮะ ต้องขออภัยจริงๆ โอ้ไม่อยากจะทำเลยจริงๆ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะที่ต้องทำนะ โอ้มันอยู่ไหนของมันวะเนี่ย นั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนู้นฮะโอ้โหนี่ไง bye bye น้องรัก กดเด็กโชว์ไปหนึ่งตา <laughs> โดนบิสมาร์กตำนานไป สะดุ้งเลยหมดกำลังใจเล่นลบเกมทิ้ง <laughs> โอ้เก็บ5ซะด้วยเราเก็บหมดตี้เลยเก็บคนเดียวหมดตี้เลย แต่ไม่มีใคร spot เลย CV เราไม่รู้ทำมะเขือเทศแมวอะไรอยู่ CV spot <laughs> มึงมาพูดดูอะไรกูให้มึงไป spot กูให้ spot ไม่ใช่มาดูกู <laughs> มันจอดเครื่องบินดูผมอะครับ โอ้ชิวปะล่ะ จอดเครื่องบินดูผมเชย หา130,000อย่างไว แล้วงานเข้าแล้วผมอยู่ตรงนี้ด้วย ผมโดนอะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วมันยิงผมได้อ่ะ นี่ยังเกรียนเลยอ่ะ กูโดนคนเดียวเลยเว้ย โอ้ยฉันขอโทษครับกูโอ้โหแล้วมันไม่ยิงไอ้ฝั่งนู้นให้จบไปวะ ผมแย่แล้วครับ เกือบขิด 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 สิงโตให้สิ ราชาขนมหวาน แต่ไม่รู้ปีใหม่ปีไหน เอ้ยขอบคุณคุณอภิวัตรครับ โอ้ขอบคุณวัยรุ่น ยังครับ นี่ไม่ใช่เรือนี่คือเรือ ยิง โคตรแรง สวัสดี เราจะป้องกันนายเอง ยิงมาดิ สงสัยอยากโดน ฟอลคอนไปเลยติด ไปเลยลูก โอ้ โอ้เฮ้ยเรือผมติดบูทว่ะ เพราะไม่ได้เล่นนานอ๋อเสียใจด้วยที่ไม่ได้เล่นนานนะ เขาบอกว่าจะมาปีใหม่ ยิงไหมครับนิวเคลียร์ไปแดก หายไปดิโอ้โหเผาผลาญเผาผลาญ แล้วก็380 มม 150 มมแล้วก็ติดไป RPK ยัดนิวเคลียร์ไปอีก ยิงชุดใหญ่ไปอีกชุดหนึ่ง ขอยิง360 มมแล้วก็ติดเซอร์คอนไป โอ้โหยิงติดเพื่อน ทำไมซีวีมันแข็งยังวะ เลือดไม่ลดเลยอ่ะนี่ไง โอ้ my god ยิงล็อก364 มมผม เซอร์คอน เสริมไป1ลูกเซอร์คอนเสริมไป1ลูก มันถึกจังวะ ผมว่าผมทิ้งท้ายแล้วแหละผมต้องลุยแล้ว ผมต้องหนีแล้ว ไม่งั้นต้องติงรอผมแน่นอน ปืนใหญ่364 60 มมก็โหลดเร็วนะฮะ แต่ผมว่าผมน่าจะขีดว่ะเพื่อนๆ ผมรำคาญไอ้นี่มากเลยอ่ะ รอดตายได้ไงวะ โอ้ my god เอาจริง ปืนหันช้าหน่อยนะฮะ เราเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ยิงไปดิ แหมมันติดนะ ถ้าไม่ติดนะ บิสมาร์คผมเล่นเละแล้ว เป็นไง ปืนใหญ่แล้วก็ อุ้ย ไปฮะ เราเดินหน้าเต็มกำลังนะครับ แล้วค่อยๆขยับไป ค่อยๆไต่ไป ผมเห็นอะไรแวบๆผมเซอร์ไพรส์ให้เขาก่อนเลย ถ้ามันเป็นปืนใหญ่แบบล็อกเป้าด้วยก็คงจะดีนะฮะ ปัง เซอร์คอนไม่ตี ใส่หน้าไปทีหนึ่งครับ แล้วผมจัดให้โหแล้วเพื่อนช้า เพื่อนช้า เราใส่ไป360 มม.เรียบร้อยฮะกิจไอ้นี่เขาจะยิงผมไม่ได้เลยนะเรือดำน้ำลำเนี้ยผมว่าผมต้อง ส่งให้เขาแล้วอุ้ย ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะหัวหน้า <laughs> ยิงไหมฮะทุกคน โอ้โหดอกกุหลาบมาเต็ม พี่ต้องปาวานแล้วระดับพี่อ่ะ <laughs> นี่ไงมันดำน้ำไม่ได้แล้วนี่ไงใส่ไปฮะ โอ้โหยิงพื้น ยิงลมคมจริงครับ แหม missile มันแรงจริงๆนะ แล้วก็ ทิ้งไปสุดท้ายนะครับเราผ่านไปได้นะจุดนี้ โอ้ <laughs> เหลือ2ลำเออว่ะเหลือ2ลำต้องกันให้ได้เนี่ย อุ้ยเหลือลำเดียวแล้ว มัวแต่เล่นเพลินจัด งานเข้าแล้วฮะ แล้วผมจะขิดก่อนไหมเนี่ย ไม่มีใครกันเลย ต้องกันให้ได้ครับ ปาวานต้องเข้าแล้วนะฮะ นาทีนี้ <laughs> โอ้ผมค้ำแล้วผมค้ำจุดสุดๆแล้ว คือ ICV นี่ก็เอาให้ได้เลยนะ ตอนนี้ผมยิงทุกอย่างที่มีเลยอะเพื่อป้องกัน แล้วผมเหลือแสนกว่า อุ้ยขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ โอ้รัวๆกันเลยทีเดียวเลือดผมเหลือ 8,000 ว่ะ โอ้แพ้ว่ะ โอ้ โอ้โห ยิงไป5 ล้าน ผมโจมตีศัตรูไป5 ล้านครับเพื่อนๆจมไป6 ลำช่วยไป4 ลำแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือความพ่ายแพ้ สกิดตูดทีนึง สกิดตูดทีนึง เปิดคอนไปดิ เบ๊ะเข้าหน้า มาแน่นอนครับ Prince of Wales และยิงไปโอ้โหตัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ บิสมาร์คมันมีข้อดีตรงอย่างว่ามันโหลดเร็วมากนะครับ ปืนมันโหลดไวมาก 5.60 อ่ะปืนลองมันอ่ะ อย่าหวังว่าจะได้ดำน้ำดีบอกเลย เอานิวเคลียร์ไปแดก พลังหวานเจี๊ยบโมเยล มาสู้ตะบาไม่ไหว ว่าไงครับวัยรุ่น โอ้มันสลับกันเลยเว้ย ผมอยากรู้ว่ามัน stealth หรือเปล่าแต่ยังไม่ทดสอบ เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้ยไอหนานฉางติดอะไรมาวะ เหลือ 40,000 เหลือ 40,000 เกือบไม่รอด เฮ้ย เสียงแห่งสวรรค์ ขอบคุณนะฮะคุณสงกรานต์ อยากเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดห้อง สัก20 นาทีนะฮะตาหน้าเข้าเกมเลยฮะเข้าเกมรอเลยเราจะมาท้าบิสมาร์กกัน ยิงอัดแม่งเลยไหมเนี่ย โอ้โห โซน่าห่วยแตกมาก ผมโดนอะไรวะเนี่ยเลือดลดเมื่อกี้ แล้วมันดำน้ำหนีคือหนีสนิทเลย เดี๋ยวนี้มันไม่ดีแต่มันยิงลงใต้น้ำไม่ได้อะ โอเค เดี๋ยวเราจะช่วยให้นาย ขึ้นง่ายขึ้นนะ คือมันมีคำสั่งจอดฮอปะวะ เอ้ย 4-5 ไม่ชนะ ปล่อยฮอทำไมวะซากุระ เอ็งอย่าไปโกงสิ เอ็งอย่าไปโกงเขาปล่อยฮอทำไมโถเอ้ยมันโกงเขาเนี่ย เห็นไหม เอาไปแดง300โอ้โหโดนไปแทนหนึ่ง รู้เรื่อง หวานเจี๊ยบโมเยล หวานเจี๊ยบโมเยลว่ะ หวานเจี๊ยบโมเยล เอาไปแดง เห็นนะ หวานเจี๊ยบโมเยล เราหลบแบบดิจิตอลฮะ และยิงกระสุนอย่างไว เสริมเข้าไปให้ ตบด้วยเซอร์คอน ปิดด้วยจรวด โอ้โห หายไป คราวนี้ก็ 4-4 เท่ากันแหละ เล่นง่ายแล้ว easy <laughs> โดนเหลี่ยมครับ โอเค you subscribe me โอเค thank you thank you ไม่เห็นสักคน ฮอปล่อยได้ไง เอาฮอปล่อยได้ไงโถเอ้ย เดี๋ยวฮอไปแตกก่อน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวฮอไปแตกก่อน หวานเจี๊ยบโมเยล ทำไมโกงเขาอย่างนี้เนี่ยเราเนี่ย 4-5 เราไม่ต้องโกงเขาขนาดนี้ด้วย โอ้โห แค่นี้ก็ เรือเขาก็สู้เราไม่ได้แล้ว หวานเจี๊ยบโมเยล แล้วเดินค้ำด้วย เดินค้ำด้วย โอ้ missile เป็นล้าน missile เป็นล้านฮะ missile เป็นล้าน แล้วข้างหลังเข้ามาแทน โอ้โห เกือบไม่รอดครับ เฮ้ยผมไม่ได้ปล่อยฮอเลยมือไปโดนมั่ง ที่ใช้เรือ FGS BISMARCK ครับผม เรามีเวลาให้นายแก้ตัวใหม่ ยอมซะดีเฮ้ยเราอย่ายิงมันเราทรมานมันด้วย auto gun อย่าไปยิงมัน <laughs>